สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะคุณครูเหมยจะมาสอนคลิปวิดีโอเรื่องการหมักผัก3รสนะคะ ซึ่งการหมักผัก3รสนะคะเป็นการถนอมอาหารในรูปแบบหนึ่งนะคะซึ่งเป็นการแปรรูปสภาพของผักที่มีอยู่แล้วเพื่อยืดอายุในการรับประทานได้นานยิ่งขึ้นนะคะซึ่งนักเรียนสามารถนำผักที่มีอยู่ในครัวเรือนของนักเรียนนะคะนำมาประยุกต์ในการหมักดองในการรับประทานได้นะคะผักที่นักเรียนมีอยู่อาจจะเป็นกะหล่ำถั่วฝักยาวนะคะผักชีต่างๆก็นำมาแปรรูปได้ซึ่งนะคะผักของครูเหมยในวันนี้นะคะที่มีอยู่แล้วในตู้เย็นไม่ได้ซื้อมาใหม่นะคะมีวัตถุดิบและอุปกรณ์อะไรบ้างเราจะมาดูกันเลยนะคะ 1. หัวไชเท้า 2. แครอท 3. แตงกวานะคะ 4. พริก 5. หอมแขก 6. นะคะถั่วงอก โหลพลาสติก 8. น้ำส้มสายชู 9. น้ำตาลทราย 10. น้ำปริมาณ600 มิลลิลิตรนะคะ 11 นะคะ เกลือของครูเหมยเป็นกระปุกนะ11ก็คือเกลือ 12 หม้อ คืออุปกรณ์ในการหั่นนะคะก็คือมีดแล้วก็เขียง เราจะมาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะว่ามีอะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยนะคะเรานำผักนะคะนักเรียนมาหั่นนักเรียนสามารถหั่นผักได้นะคะในรูปแบบรูปทรงต่างๆได้ตามที่นักเรียนต้องการนะคะไม่ว่าจะหั่นเป็น ทรงกลมนะคะ หรือหั่นเป็นลูกเต๋านะคะแล้วแต่ตามที่นักเรียนต้องการในการหั่นผัก ก็คือครูเหมยนะคะจะหั่นผักในจานนี้ทุกชนิดนะคะเพื่อสำหรับในการหมักดองผัก ซึ่งในวันนี้นะคะคุณครูเหมยเตรียม ผักที่หั่นไว้แล้วเรียบร้อยนะคะอันนี้ก็คือลักษณะที่คุณครูหั่น หลังจากที่เราเตรียมนะคะผักที่หั่นเรียบร้อยต่อมาเราจะมาเตรียม น้ำหมักนะคะน้ำหมักสำหรับในการดองผักว่ามีอะไรบ้าง นะคะเดี๋ยวเปิดหม้อก่อน คุณครูนะคะนำน้ำปริมาณ600 มิลลิลิตรใส่ลงไปในหม้อนะคะ จะเท่ากับครึ่งหม้อพอดีของคุณครูนะคะ อันนี้น้ำตาลทรายที่ถ้วยไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ น้ำตาลทรายครูจะใส่ทั้งหมด 5 ช้อนโต๊ะนะคะ ส่วนเกลือนะคะ เกลือคุณครูจะใส่แค่ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ไม่ใส่มากจนเกินไป ส่วนน้ำส้มนะคะ คุณครูก็จะใส่ ปริมาณ 5 ช้อนนะคะ นักเรียน 5 นะคะ เมื่อเราใส่ส่วนผสมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเคี่ยวนะคะ เคี่ยวจนละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เราจะรอให้หม้อน้ำเดือด ระหว่างรอให้น้ำเดือดนะคะ เราก็จะมาเตรียมส่วนผสมนะคะ ส่วนผสมในด้านอื่นๆก็คือนำผักนะคะ นักเรียน ใส่ในโหลที่คุณครูเตรียมไว้นะคะ ค่อยๆใส่นะคะ มันจะหกเราก็ใส่ผักที่คุณครูเตรียมไว้ ใส่ลงหมดเลยนะคะ ต่อมานะคะ ก็คือใส่ถั่วงอก อันนี้คุณครูชอบถั่วงอก เยอะหน่อยคุณครูก็ใส่หมดทั้งจานเลยนะคะ แล้วแต่วัตถุดิบที่นักเรียนมีนะคะ ว่าจะเป็นผักชนิดอะไรนักเรียนสามารถนำมาใช้ได้ทุกชนิดนะคะนำมาหมักดองได้ ระหว่างรอนะคะ เมื่อใส่อุปกรณ์เสร็จแล้วนะคะ ระหว่างรอหม้อให้เดือดนะคะ เราก็จะดูน้ำว่า ละลายหมดหรือยังนะคะ อันนี้ของคุณครูก็เดือดเต็มที่แล้วนะคะ ส่วนผสมก็ละลายหมดแล้วนะคะ คุณครูก็จะปิดหม้อ เมื่อเราปิดหม้อเสร็จแล้วนะคะ เราควรที่จะพักหม้อนะคะ เพื่อให้มันไม่ร้อนจนเกินไปนะคะ ก็คือ อุณหภูมิของน้ำก็จะอุ่นๆพอดีนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ คุณครูเตรียมน้ำหมักไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ น้ำหมักของคุณครูก็คือจะมีอุณหภูมิที่อุ่นพอดีนะ จากนั้นนะคะ คุณครูก็จะนำ น้ำหมักนะคะ ใส่ในโหลพลาสติกค่อยๆเทนะคะ นักเรียน แล้วก็ใช้ทัพพีในการกดผักลงไปนะคะ เพื่อให้น้ำท่วมผักพอดี อันนี้คือลักษณะที่คุณครูนะคะ หมักผักใส่โหลพลาสติกจากนั้นคุณครูก็จะปิดฝานะคะ ซึ่งผักดอง3รสนะคะ นักเรียนสามารถเก็บไว้ได้ 1-2 วันก็สามารถรับประทานได้นะคะ ซึ่งผักดอง3รสนะคะนิยมรับประทานกับอาหารประเภทพวกทอดหรือขนมจีนหรือเมนูอาหารที่นักเรียนชื่นชอบได้นะคะ ผักดอง3รสสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นรับประทานได้นานถึง 2 สัปดาห์ นักเรียนเห็นไหมคะ นี่เป็นวิธีในการแปรรูปอาหารง่ายๆนะคะ นักเรียนสามารถทำไว้รับประทานได้เองที่บ้านนะคะสำหรับคลิปการสอนวันนี้ เพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนทุกคน สวัสดีค่ะ